เกิดเรื่องจี้ขึ้นอีกแล้วฮะหลังจากที่ล่าสุดตำรวจจับได้ว่าแก๊ง YSL ของเราขณะที่ถูกจับอยู่ ยี่สิบแปด คนครับ แอบเอาโทรศัพท์ลักลอบเอาโทรศัพท์เข้าไปในคุก ก่อนที่จะโทรไปหาญาติที่อยู่ข้างนอกบอก เฮ้ยมึงไปทำลายหลักฐานให้กูหน่อยเดี๋ยวตำรวจจับได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือตำรวจเขาแอบดักฟังไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับ งานนี้ชิบกว่าเดิม YSL GUNNA YOUNG THUG ตะเกอร์ตะเกอร์ของกูจะได้ออกมาเมื่อไหร่วะเนี่ยอ้าวเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ
Whatever you want to do.
Okay, all right. Mister Short, you wanna go ahead and present your issues as to bond, sir?
Excuse me, Your Honor. May I use the restroom or I got I need to be here? I've, I've been holding it for a long time.
It's not funny. Y'all, y'all be, yeah, be at ease. Uh, yes, sir. I'll, in fact, I'll just take five minutes and you can go ahead and everybody can. You can come back, okay?
Okay.
All right.
Yes, ma'am.
I'm gonna recess in place just for a minute. Um,
และถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้นะฮะ GUNNA YOUNG THUG และสมาชิกชาว YSL รวมกันถึง ยี่สิบแปด คนถูกจับไปหน้าข้อหา RICO Case ครับ RICO Case เนี่ยเป็นคดีที่เขาจะเอามาใช้จับพวกมาเฟีย พวกกลุ่มแก๊งม็อบนะ มันมีข้อดียังไงข้อเสียยังไงที่โดนคดีนี้ คดีนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าสมมุติมึงเป็นกลุ่มแก๊งกลุ่มก้อนที่ตำรวจเขาหาว่าเป็นพวกแก๊งที่ทำไม่ดีเนี่ยโดนจับมาทั้งหมดกี่คนอีคดีอ่ะไม่ว่าใครจะทำคดีอะไรก็ตามในแก๊งโดนทุกคนครับ อย่างเช่น YOUNG THUG ครับเขาอาจจะมีส่วนไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับเรื่องการตายของสมาชิกฝ่ายตรงข้ามอย่างแก๊ง วาย เอฟ เอ็น นะ แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่ผู้ลงมือฆ่าถูกไหมล่ะ อย่างไรก็ตามครับ พอโดนจับในคดี RICO Case เนี่ย ถ้าเกิดว่าไอ้คนที่ฆ่ามันอยู่ YSL ที่โดนจับเข้ามา ทุกคนโดนคดีเหมือนกันครับ เช่นเดียวกันกับ GUNNA เช่นกันครับ GUNNA หลังจากที่ทางอัยการได้เปิดเอกสารกว่า แปดสิบแปด หน้าออกมานะ อี GUNNA ของเราครับไม่ได้ทำผิดอะไรเยอะแยะเลย มีกัญชาไว้ขาย มีวิปเป็ดซะฮะ ไอไอในตัดที่เอาไว้ลูกโป่งอะเล่นลูกโป่ง ดูดปุ้น แค่นี้เองครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ด้วยความที่มันเป็น RICO Case ถ้าเกิดว่าคนในแก๊งทำคดี มึงอยู่ในแก๊ง มึงก็โดนอยู่ดี เพราะฉะนั้นซวยไหมล่ะครับผม ซวยกันไปใหญ่ครับ แล้วทุกคนเนี่ยก็รอให้ผมมาสรุป รอให้ผมมาอัปเดตให้ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าในคลิปหน้าคลิปต่อไปครับ จะเป็นคลิปที่เรามาสรุป สรุปเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวกับเคสเคสนี้ครับ เคส YSL ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เริ่มต้นยังไง และมันน่าจะเป็นยังไงครับผม ผมจะมาแปลทุกอย่างให้ฟังหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากติดตามกันอยากรอติดตามสามารถกดกระดิ่ง jingle bell กด Like กด sub ไว้ได้เลย แล้ววันนี้ที่ขาดไปไม่ได้เลย ผมก็จะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ค่าขนมช่วยในการทำคลิปเรามาอย่างนิโกล เอส เอ นะครับนิโกล เอส เอ ขอบคุณมากๆอีกทีหนึ่งครับผม ทีนี้เนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันที่ทุกคนกำลังติดอยู่ในคุกกันอยู่ก็เกิดเรื่องจี้ขึ้นมากมายครับไม่ว่าจะเป็น YOUNG THUG ที่ขอประกันตัวสองรอบแต่ไม่ครับทางผู้พิพากษาและอัยการบอกปฏิเสธเพราะกลัวว่าทาง YOUNG THUG เนี่ยจะออกไปทำร้ายทำร้ายใครครับทำร้ายคนที่จะมาปลักปลำเขานั่นเองหรือว่าทำร้ายผู้ที่มีหลักฐานหรือคนที่อยู่เป็นพยานเหตุการณ์จากเรื่องต่างๆที่แก๊ง YSL ทำทาง YOUNG THUG ครับก็เลยโดนปัดการประกันตัวไปกว่าสองรอบเช่นเดียวกันกับ GUNNA นะปัจจุบันทุกคนก็เลยซวยมากทุกคนก็เลยคิดว่าเรื่องนี้ถ้าจะแย่กันอย่างมากแล้วล่ะครับผมที่แน่ๆปัจจุบันมันกำลังจะแย่ไปกว่าเดิมไว้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าพอเรื่องทั้งหมดมันกำลังมารุมมาตุ้มอยู่ครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ทางแก๊ง YSL ของเราได้ตัดสินใจจะโชว์ช่ำครับแอบลักโทรศัพท์เข้ามาในคุกหารู้ไหมว่าตอนที่จะเอาโทรศัพท์เข้ามาในคุกนั้นตำรวจแม่งเจอตั้งแต่แรกแล้วแล้วตำรวจเนี่ยใส่เครื่องดักฟังไว้ในโทรศัพท์ที่แอบเข้ามาในคุกครับผมโทรศัพท์เครื่องนี้มันไม่ได้ไปตกอยู่กับ GUNNA และ YOUNG THUG หรอกครับโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยมันไปอยู่กับสมาชิกคนอื่นกับ YSL ครับอย่างไรก็ตามเรื่องที่สมาชิกคนนั้นโทรไปบอกกับญาติข้างนอกคืออะไรรู้ไหมครับเขาโทรไปบอกกับญาติข้างนอกว่าเฮ้ยกูลืมหลักฐานไว้ข้างนอกมันมีปืนมันมีหลักฐานมีเหี้ยอะไรอยู่ข้างนอกเออกูฝากมึงฝากมึงเอาไปทิ้งด้วยนะเอาไปทิ้งด้วยถ้าตำรวจเจอนี่กูเกมเลยนะครับท่านผู้ชมหารู้ไหมไอสัตว์ตำรวจดักฟังไว้หมดแล้วครับเรื่องนี้เกิดเรื่องจี้ขึ้นแล้วท่านผู้ชมและผมบอกเลยมันดูไม่ดีมากๆเลยครับปัจจุบันเรายังไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยจะเอาหลักฐานตรงเนี้ยมาใช้ปรักปรำอะไรเพิ่มบ้างแต่ที่แน่ๆมันจะต้องเกิดเรื่องจี้ขึ้นอย่างแน่นอนครับเพราะเรายังไม่รู้หรอกว่าที่สมาชิกแก๊ง YSL เนี่ยโทรไปหาญาติข้างนอกเนี่ยเขาไปพูดว่าอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆถ้าเพื่อนๆอยากรู้ต้องกด Like กด sub ไว้ครับเพราะในคลิปหน้ามีอัปเดตอะไรมาเพิ่มเติมผมก็จะมาบอกไว้อย่างแน่นอนวันนี้เรื่องราวก็มือแค่นี้เพื่อผมบอกว่าเหี้ยเอ้ยจะพูดยังไงดีอะแม่งโคตรจะจี้เลยครับท่านผู้ชมเอ้ย YOUNG THUG GUNNA ของกูจะได้ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยคิดดูดิเอาโทรศัพท์ไปแอบเข้าไปในคุกทำลายหลักฐานโดนจับได้มันจะทำให้เรื่องมันดีขึ้นหรือแย่ลงขนาดไหนครับอ่ะคอมเมนต์มาไว้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง peace.